น้องเล่นอะไรลูก หืม อืม ขว้างก้อนหินนะลูก อย่าเอาก้อนใหญ่นะลูก กูเกิลนะก้อนเล็กๆอะลูก ระวังมันตกใส่เท้านะลูกระวังนะ Google เข้ามาลูกมาม่าเรียกแล้วครับ น้อง Google ครับยิ้มหล่อให้ปลาสิลูก ยิ้มหล่อให้ปลาดูสิลูก ไม่ Google ไม่ลงไปลึกนะลูกเดี๋ยวล้มนะ Google กลับมาลูก Google ครับกลับมาลูก ไม่ Google ครับเอาก้อนเล็กๆนะครับลูกไม่เอาก้อนใหญ่นะลูก เออเอาก้อนเล็กๆลูก ก้อนเล็กนะครับ ก้อนใหญ่มันหนักครับลูกเอาก้อนเล็กๆลูกเก่งมากเอาก้อนเล็กๆลูก เก่งเออโห เก่งมาก อย่าเอาก้อนใหญ่นะครับมันหนักครับลูก น้อง Google อันนี้เรียกน้ำอะไรลูก อ๋อน้องน้องชอบไหม อืมน้องชอบ สวยไหมลูกทะเลสวยไหม น้ำใสไหมลูก น้อง Google ครับยิ้มหล่อให้ปลาดูได้ไหมลูก น้องระวังมันหนักนะครับ มันตกใส่เท้านะลูก เอาโยนทิ้งลูก เออ เก่งลูก เอาเอาก้อนเล็กๆนะลูก ไม่เอาก้อนใหญ่นะครับ โยนลูก โอ้โห โยนเลยลูก นี่ Google ไม่ลงไปลึกนะลูก ตกน้ำนะครับ ถอยมาลูก กลับมากลับมา เออ เก่งมากลูก กลับมา กลับมานะครับ อย่าเอาก้อนใหญ่นะลูก นี่ ระวังล้มนะลูกนะ อือหือ สนุกไหมครับ สนุกไหมลูก น้องระวังตกนะลูก อืม ระวังตกอะลูก อือหือ